เอาตัวเดียวพอเดี๋ยวนี้
เอาเจ้าว่ามีตัวเดียว
สอง
ท้องโตได้ล่ะ
ตัวที่สามที่มาอยู่
โอ้
โอ้ยเจียเอ้ย
โอ้ยทำงานใหม่เลย
เต้
แต่งงานใหม่
เติมน้ำให้มันแน่พอพอดูค่ะ
บอกกับมองขนาดกลางไว้ขนาด
น้ำเย็นเย็นเหมือนน้ำแข็งในนี่เลยอ่ะกระติกเลยอ่ะ
อันนี้
โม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 
บ่ได้ดอกเบิ่งค่ะ
โอ้
เบิกคนละ
ปลาปลาเอ้ยมาเข้ากระดุ้งให้สักสามโตแน่สิพ่อดอก มีคนมาเบิ่งแล้วว่าได้แล้วว่าสักยอกระดุ้งสองบาท หอบแล้ว
โตน่ะตา ตา
พี่
ชี้โต
ฮะ
บ้า
ชี้โต
เอามันคือบ่มีป่า
มันบ่เขา
โป๊ะปะ
หนึ่งสอง
โอ้ ยมันพ่อจากโลกให้กูเลย โอ้ย
มันเหนียวอ่ะ
ไม่มีปลา
มีโพด
เต้ เต้
อืมเห็นบอก บ่อนเลือกกัน
จะได้กินปลาบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
เอา
คือกูดีวะ คือคนบอกว่า
ตา โลก
เศร้าละตา
เอารถไปปาก่อนเด้อ
ไปปลาใส่
ตำมงห้องก็อยู่นี่ละ
ไอ้ปลาตัวนึงแล้วได้แล้วแม่
กิน
เอากระวิงเอากระวิงลงมา เอากระวิงทิ่มลงนี่นะพ่อมึง
เอา
เอากระวิงมาให้ลูกเอาปลานี่นะ
ได้แล้วเด้อ เอฟ ซี จ้าป่า เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนาว ถังอ่ะ
ลองไปสำรวจดูเนาะ
มันพอแล้วก็เอาลงมาให้
ป้ามันให้เนาะป้าเอ้ย
แม่เหรอคำ
ได้ตัว
ได้หนึ่งตัวจ้า
เต้
อีคิวอีคิวอย่าลงมาใกล้ปานนั้น มึงหัน
เออ
อยู่บ่อยู่กับหัวซักลงซื่อๆได้มึงหัน
หากินเป็นอยู่เลี้ยงผัวกุ้มอยู่
เอาเด้อ เอาเด้อ พูดอะไรไหมโอ้เอา
โยนลงมา ไม่ได้มาที่โยนเข้ากับลุง
ย่านมันขาด
เอาแล้วสิให้คอยเอาใส่ใส่บัดนี้
ปลามันหู้หู้ดอก
เอาปลาดุกมาลงก้อนถึง
ลูกพอ
วางกระดุ้งก่อนตัว
หลุดออกเนาะตอนเทใส่เนาะ
เอาขึ้นอีกเด้อ
เออ
มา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 อีกสักสี่ห้าตัวสิ
ฮะ ใส่
กูรัวกูรัวฮะโอ้
เร็ว
บอกให้กลางมองไว้บอกกลางเฮ้ย
เปิดกลางมองมันลึกว่ะ
ฮะ
ยังมอง
เยอะใส่ เต้ เร็วเร็ว เร็ว
อืมพี่หญิง
เร็ว
อึดขนาดได้ก้อนดิน
น้ำเย็นเย็น
<laughs> แนวดึกกับบ่มี โอ้ บัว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 
ไปไหนหมดวะ
เอาแล้วนะ
ฮะ
พอแล้ว
กี่กี่นาทีแล้ว
ห้านาที มันซูมมันไม่ชัด
ไม่ต้องซูมก็ได้ก็ขยับเข้าให้มันเหมือนเดิมสิ ขยับเหมือนเดิมแล้วเหรอ
เต้
ลานตัวเบิดอันนี้
เออ ปัด
ไปไหนแล้วมันเงียบจัง
ป่า
คอนเย่ ต้องไปยืนอยู่คอนเย่ จะดวง งับวงจอ
ไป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 ปิ้งป่าไป เจ้าเดี๋ยวนี้
นี่มีไหม
อือ ปลาซาห้องจักตัว
ฮะ
ซาห้องมีอยู่จักตัวปลา ไม่มี
มุดโคนละ
ฮะ
มันมุดโคนละ
อืม ไอ้จ้าอีแม่
มีหวัง
มีหวังไม่ได้
นั่นน่ะ รอดแล้ว
เจ๊
ย่า
เยี่ยมพี่
ยังได้อีกแล้วเหรอ
ได้สิคนเก่งเนาะ
ตามตัวเลยเนี่ย
เอาเยอะ
ป๊อปปี้
เยอะต้มน้ำปลาร้า
เอาขึ้นมาหน่อยแม่ป่ามาขึ้นมาจะกินก่อน
เออค่อยเปียกเลย
มากินข้าวจะก่อนหน่อยนะ
แม่กินกันก่อนเลยแม่
ดูแลยันลูกหิวละ
โอ้มาเป็นหาง
เปียกแล้วจ้า เปียกแล้วก็ต้องทำให้คุ้ม
เอาไปนี่เอาไม้มาให้พี่
จ้า เดี๋ยวจะให้อยู่จ้า หักเหรอ
ไม่รู้